มันควรจะเป็นสองพรรคที่จับมือกันในการต่อสู้กับอำนาจเดิม กฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ฉันเชื่อว่าแก้ไม่ได้รวมถึงกฎหมายลูกอื่นๆก็จะแก้ไม่ได้ถ้าสองพรรคนี้ไม่จับมือกัน
หลายหลายส่วนที่ถูกเสนอโดยพรรครัฐบาลหนึ่งและพรรครัฐบาลอื่นไม่เห็นชอบล่าสุดก็พรบระเบียบราชการกลาโหมเสนอโดยสสพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยออกมาไม่เห็นชอบล่าสุดรวมไทยสร้างชาติออกมาไม่เห็นชอบล่าสุดเพื่อไทยผู้เสนอจะถอนแล้วนั้นคำถามผมทิ้งท้ายเดียวสั้นๆเราเชื่อว่ารอยร้าวระหว่างสสกับสวเป็นรอยร้าวเดียวกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมาถ้าเราเชื่อว่าใช่ คนที่จะมีบทบาทสำคัญมากในการบริหารจัดการรอยร้าวนี้คือนายกรัฐมนตรีครับ
วิธีสู้กับ military regime หรือ รัฐทหารเนี่ยมีทางเดียวคือพัฒนา ระบบการเมืองให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยคล้ายๆว่าเหมือนหลังเขาแข็งก็เป็นทหาร
ครับ
เราจะกดให้เขาต่ำกว่าที่ที่เขาเป็นไม่ได้ มันจะหัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางเดียวคือเราเนี่ยถ้าการเมืองเราเป็นอนุบาลอยู่เนี่ย เราทำไม่ได้เราต้องพัฒนาฝ่ายระบบการเมืองเราให้ดีขึ้นประชาชนมีความรู้มากขึ้นอะไรมากขึ้นพอเราสูงขึ้นไปเหนือเขาเนี่ยเขาก็จะมากลายเป็นแค่ หน่วยงานหนึ่งในของรัฐบาล
สั้นๆเรื่องรอยร้าวเนาะ
Test.
ประเด็นแรกคือคือเข้าใจแนวคิดท่านนิกรนะเมื่อกี้ท่านนิกรก็พูดคล้ายๆกันตอนรอบก่อนว่าว่าเอ่อถ้าเราไปเสนออะไรที่ไปตัดอำนาจสวแล้วสวเขาจะยอมหรือนะครับ ก็ต้องบอกว่าคือถ้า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 ใช้ตรรกะนี้ไปจนสุดทางเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญให้มีการจัดทำฉบับใหม่ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าฉบับหกสิบเนี่ยเป็นฉบับที่ให้อำนาจสวที่มาจากไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเยอะมากนะครับดังนั้นถ้าถ้าถ้าจะแก้ถ้าจะแก้เพื่อไปจัดทำฉบับใหม่เนี่ยแล้วฉบับใหม่ถูกร่างโดยประชาชนเนี่ยผมเชื่อว่าอำนาจสวที่มาจากการเลือกกันเองถ้ายังมีอยู่นะครับจะลดลงแน่นอนดังนั้นถ้าถ้าใช้ตรรกะเนี้ยมันเดินหน้าต่อมาได้เลยนะครับดังนั้นคำถามคือว่าเราจะบริหารจัดการความเห็นที่แตกต่างยังไง ประเด็นแรกคือในในมุมมองของผมกับพรรคประชาชนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต่อยอดจากที่คุณจิรนุชพูดเนาะคือการบริหารความเห็นที่แตกต่างที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งคือการที่แต่ละฝ่ายพูดอย่างตรงไปตรงมาว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับแล้วก็มีหลักการมีเหตุผลที่อาจจะมองต่างกันได้มาประกอบ คำอธิบายนะครับคือพอแต่ละฝ่ายเรารู้ว่าแต่ละฝ่ายคิดเห็นกันยังไงตรงไหนที่เห็นตรงกันตรงไหนที่เห็นต่างกันเนี่ยผมคิดมันหาทางออกได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าคือถ้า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 ตั้งโจทย์ตั้งแต่ตอนแรกว่า อย่าไปแก้อะไรที่ไปลดอำนาจเขาเลยไม่งั้นเขาไม่ยอมเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลย อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับเออส่วนประเด็นที่สองเนี่ยอันนี้ต้องถามความเชื่อก่อน เราเชื่อว่ารอยร้าวระหว่างสสกับสวเนี่ยเป็นรอยร้าวเดียวกันกับระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลไหม อ่าคำถามผมนะ เราเชื่อว่ารอยร้าวระหว่างสสกับสวเนี่ยเป็นรอยร้าวเดียวกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลไหม เพราะปัจจุบันรับว่าเราเห็นนโยบายของหลายหลายส่วนที่ถูกเสนอโดยพรรครัฐบาลหนึ่งและพรรครัฐบาลอื่นไม่เห็นชอบล่าสุดก็พรบระเบียบราชการกลาโหมเสนอโดยสสพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยออกมาไม่เห็นชอบล่าสุดรวมไทยสร้างชาติออกมาไม่เห็นชอบล่าสุดเพื่อไทยผู้เสนอจะถอนแล้วจะเสนอต่อที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยเพื่อถอนนะครับ
โอ้ล่าสุดนี้มันเปลี่ยนทุกชั่วโมงเลยเว้ยโอเค
เออใช่ดังนั้นคำถามผมทิ้งท้ายเดียวสั้นๆเราเชื่อว่ารอยร้าวระหว่างสสกับสวเป็นรอยร้าวเดียวกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมาถ้าเราเชื่อว่าใช่ คนที่จะมีบทบาทสำคัญมากในการบริหารจัดการรอยร้าวนี้คือนายกรัฐมนตรีครับ ในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่านฝากท่านนิกรผมเชื่อว่าท่านนิกรเดียวก็คงคง เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับก็คงต้องไปต้องต้องพยายามเข้าหานายกในฐานะหัวหน้าฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่ในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองใดพรรคหนึ่งเพื่อบริหารรอยร้าวนี้และทำให้สิ่งที่สัญญาไว้กับประชาชนมันผลักดันได้สำเร็จครับ
ผมเคยศึกษากับอาจารย์ ชัยนันท์สมุทรวณิชเขาสู้กับเรื่อง military regime ผมเป็นนักรัฐศาสตร์ นี่ประเด็นที่ได้ข้อสรุปในวันนั้นเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วในวิธีสู้กับ military regime หรือ รัฐทหารเนี่ยมีทางเดียวคือพัฒนา ระบบการเมืองให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยคล้ายๆว่าเหมือนหลังเขาแข็งก็เป็นทหาร
ครับ
เราจะกดให้เขาต่ำกว่าที่ที่เขาเป็นไม่ได้ มันจะหัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางเดียวคือเราเนี่ยถ้าการเมืองเราเป็นอนุบาลอยู่เนี่ย เราทำไม่ได้เราต้องพัฒนาฝ่ายระบบการเมืองเราให้ดีขึ้นประชาชนมีความรู้มากขึ้นอะไรมากขึ้นพอเราสูงขึ้นไปเหนือเขาเนี่ยเขาก็จะมากลายเป็นแค่ หน่วยงานหนึ่งในของรัฐบาลเท่านั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นความรู้ของประชาชนก็ดีที่ลุงก็พูดก็ดีเนี่ยที่ว่าคนไทยไม่มีความรู้ถ้าเราพัฒนาตรงนี้มากๆในในการเรียนเราเราหยุดตรงนี้ได้แน่ๆนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองในเรื่องนิติ
ครับผม ครับ
รัฐประหารเนี่ยคือถ้าหากว่ามันจูนเรื่องราวเนี่ยคล้ายๆว่าปกติแล้วเรา ฝ่ายการเมืองเราทะเลาะกันเองว่าเราต้องการเสียงทีนี้ไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยผมขอว่ามาจับมือกันเสียแล้วเอาฉบับนี้ให้เป็นของประชาชนให้ได้ส่วนรายละเอียดอย่าไปลงมากนักไม่งั้นมันจะกลาย เป็นมาตราของพรรคมาตราของความเชื่อและมันจะมีปัญหาได้
ครับ อ่า
คือเอาให้เป็นของประชาชนก่อนแล้วให้มันแก้ได้ค่อยๆแก้กันไปในอนาคตก็แค่นั้นเองที่ต้องการก็ก็ตอบแล้วว่าว่าทางไปมันจะเป็นแบบนี้คือแต่อย่าไปหวังให้มันดีเลิศประเสริฐศรีมันจะไม่มีให้ข้ามแดนนี้ไปได้ก่อนให้มีฉบับของประชาชนก่อนแล้วให้พอแก้ไขได้ไม่ยากนักก่อน แล้วเราจะค่อยๆโตไปได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณนิกรครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์พวงทองมีอะไรหน่อยไหมครับอาจารย์ประภาสเชิญเชิญนะครับเชิญทุกท่านครับ
โอเคเอ่อ อาจจะเอ่อตอบประเด็นที่คุณวรัยชัยถามตอนแรกนะคะที่บอกว่าเอ่อ ที่คุณอนุทินออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยกับตัวร่างพรบกลาโหมของพรรคเพื่อไทยนะคะเราพูดว่าทำนองว่าคือถ้า นักการเมืองพรรคการเมืองเอ่อทำตัวดีๆก็ ทหารก็จะไม่ออกมายึดอำนาจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องตลกร้ายเหมือนกันที่มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคุณอนุทินต้องมาทำบทบาทในฐานะพี่ใหญ่สั่งสอนพรรคการเมืองแกนนำนะคะหรือก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องไอ้จริยธรรมนะคะที่จะเอาไอ้เรื่องจริยธรรมออกไปจาก ตัวรัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามาสั่งสอนทำนองนี้ว่าคือไม่เห็นด้วยคือถ้านักการเมืองดีก็จะไม่ไม่ต้องกลัวไอ้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่แบบขำไม่ออกอะที่มาวันนี้แล้วก็ ที่ที่ตลกยิ่งกว่าก็คือพรรคเพื่อไทยเองก็ดูเหมือนจะแบบไม่มีปากไม่มีเสียงนะก็คือแบบเออ เงียบมากไม่กล้าตอบโต้แต่ถ้าสมมุติจินตนาการว่าไอ้คำพูดสองอันนี้เนี่ยมันมาจากพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยดิฉันว่ากระหึ่มโซเชียลมีเดียนะคะเอ่อใครต่อใครในเพื่อไทยคงออกมาโจมตีน่าดูเลยมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมาทำตัวหล่อทำตัวเท่มาสั่งสอนเขาได้ยังไงว่าทำตัวดีๆอะไรเงี้ยนะคะคือมันประหลาดทั้งที่มันควรจะเป็นสองพรรคที่จับมือกันในการต่อสู้กับอำนาจเดิมกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ฉันเชื่อว่าแก้ไม่ได้รวมถึงกฎหมายลูกอื่นๆก็จะแก้ไม่ได้ถ้าสองพรรคนี้ไม่จับมือกัน นะคะคือ ดิฉันอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าโอกาสที่แก้รัฐธรรมนูญให้ได้ภายในเจ็ดสิบเนี่ยมันดูเหมือนมันมันห่างไกลออกไปเรื่อยๆแต่ว่าการทำให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย โดยอาศัยความร่วมมือของสองพรรคใหญ่รวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลอื่นด้วยนะคะ ที่เห็นความจำเป็นของการที่จะต้องทำให้ระบบการเมืองมันดีนะคะให้ประชาชนสนับสนุนได้เนี่ยมันไม่ได้แค่รัฐธรรมนูญอะในระหว่างนี้เนี่ย ไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบวันใช่ไหมคะที่จะต้องนั่งรอให้ครบก่อนกำหนดถึงจะทำอะไรได้เนี่ยมันมีกฎหมายอื่นอีกอะที่มันต้องต้องร่วมกันผลักดันให้มันทำได้ไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎอัยการศึกให้อำนาจนั้นมาอยู่ที่รัฐบาลต้องไม่ให้กฎอัยการศึกกลายเป็นเครื่องมือของการทำรัฐประหารอีกแก้พรกฉุกเฉินให้อำนาจนั้นเนี่ยถูกตรวจสอบโดยรัฐสภาไม่ใช่นึกอยากต่ออายุเมื่อไหร่ก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะเอ่อถ้าอยากจะต่ออายุสมมติว่าเกินสองอาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยก็จะต้องผ่านที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรคือมันมีกฎหมายอย่าง หรือแม้กระทั่งพรบความมั่นคงภายในก็ควรแก้ นะคะเอ่อหรือแม้กระทั่งสภากลาโหมอย่าถอนดิฉันขอร้อง พรรคเพื่อไทยอย่าถอนร่างพรบกลาโหมของตัวเองออกไปยิ่งว่าตอนนี้เนี่ยมันมีร่างเอ่อไอ้การจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมอยู่สองอันก็คือของพรรคประชาชนกับเพื่อไทย ถกการจับมือกันว่าจะเอาตรงไหนของสองร่างนี้แล้วผลักดัน นะคะอันนี้สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ไอ้สิ่งที่เรียกว่า civilian control เนี่ยมันเข้มแข็งขึ้น นะ และขณะเดียวกันเนี่ยฉันเชื่อว่าอันนี้มันจะกลายเป็นพลังต่อรองทางการเมือง ของฝ่ายประชาชนของพรรคการเมืองต่ออำนาจเก่าที่ครอบงำการเมืองอยู่ มันอาจจะส่งผลต่อการต่อรองด้านการเมืองในการแก้รัฐธรรมนูญด้วยก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะคะจบัดนี้คิดว่าเราเรารู้สึกว่ามันเจตจำนงของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ชัดเจนอ่ะ มันดูอ่อนแอดูปวกเปียกดูแบบกลัวตลอดเวลายอมจำนนกับอำนาจอยู่ตลอดเวลา นี่ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยหลังการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมามาสองครั้งที่ผ่านมานะคะแล้วก็ไม่รู้จะแก้ได้เมื่อไหร่ อย่าทำให้อำนาจต่อรองทางการเมืองของคุณที่ได้มาจากประชาชนที่มอบให้กับคุณจากการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่สูญเปล่า ต้องจับมือกันถ้าไม่ทำแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยไม่ทำแบบนี้นะคะความเชื่อของประชาชนในขณะที่มากขึ้นเรื่อยๆว่า พรรคเพื่อไทยนั้น สิ่งที่ทำทุกวันนี้ไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ในการผลักดันแก้ไขทางการเมืองปัญหาทางการเมืองปัญหาทางกฎหมายทั้งหลายแหล่ เสียงกระหึ่มว่าการกำหนดนโยบายต่างๆอิงอยู่กับผลประโยชน์ของคนไม่กี่คนในพรรคมันจะไม่จางหายไปและยิ่งระยะยาวคุณก็จะยิ่งสูญเสียความชอบธรรมคุณจะไม่มีหลังพิงหลังพิงของคุณขณะนี้มีอันเดียวคือประชาชน